กินยังจันแชบบ่เบาทำคือว่าจะทิมใชไม่ไหมลูกทิมทงยางฮะเก็บไหมเก็บขึ้นไหมเก็บขึ้นไหมตัวทิมฮะเปลือกมันหะาเก็บขึ้นอือจูดแล้ว